สวัสดีครับมาที่
ไทย มือต่อมามือ
โรงอาหาร
มือนี้ออกเลขไทยมือต่อมาก็เป็นเลขลาว
อาชีวะ อุบลอีกแล้วครับ อันนี้พี่วัน
ที่แรกอัน
กินส้มตำนะคะ
ครับ
น้องเราบ่ถูก
ว่ากำลังจะกินส้มตำตอนเที่ยงกันค่ะ
นี่นี่เดี๋ยวดูผัก อันนั้น
ตาม
จะมี
อาจารย์หน่อย
เลขลาวแล้วก็ได้
อาจารย์ตุ๊กตับ อาจารย์ติ่ง
สวัสดีค่ะ อร่อยมาก
อาจารย์ติ่งก็กำลังทาน เป็นที่พบปะกันครับ นี่เดี๋ยวให้พี่วันชิมดูก่อนครับ
อร่อยชัวร์
ชิมโอ้โหผักอ่ะอ่ะมาชิม
แต่ไม่ไม่ได้โหดหรอกเพียงแต่ว่าใครไม่ได้เราก็มาจ้ำจี้จ้ำชัยให้
ให้พี่วันชิมก่อน
ส้มตำ
อะนะ
อันนี้เปิดให้แล้วได้เปิดให้แล้วนะ
ใส่ขนมจีนค่ะ
มันก็ดีจ้ะ
มาค่ะ
กินอยู่บนสมพักที่เปิดให้บอ
กินตัวเนาะ
อือหือ
เอาสมกันเนาะ
แล้วแต่
เป็นไงบ้างครับ
อ่าน้ำร้อนนี่ใครต้องการ
คือดีจะมาบริการหมู่
ไม่เคยมากก็โมขาย
เค็ม
เค็มนิดนึงต้องกินกับผักเยอะ
ต้องกินกับผักเยอะๆค่ะ อาจารย์เดี๋ยวเอาขนม
แต่ละเพื่อนแววมาทำไมเจ้า
เข้มอยู่บ่
ไม่ไม่ตักไม่กิน
ก็คือค่ะ
กินข้าวมาจากบ้านเล็กอิ่มอิ่ม
ๆเดี๋ยวผู้บ่าวชิม
อืม
โอ้ยผู้เด็กขึ้นรอแท้
อืม
เค็มนิดหนึ่งเด้อ
ต่อ
งั้น ไปคอยเห็นน่ะตั้งแต่ไป
เค็มเค็มเค็มเอาขอบคุณมาใส่อีกวะ
นั่นเราไปที่มาเนาะ
อืม
ที่ราชภัฏเนี่ยอันก็ไปเห็น
มืออาชีพก็ต้องใส่กล่องจั่งซี้
อันนั้นเป็นสัตว์ อืม
มือสมัครเล่นคือเข้าลงบ้างบ่ลงบ้าง
เราเขา คือเราคือมันมีแล้วเรา แล้วเมียเราสิเชื่ออยู่บ่
อาจารย์หน่อยชิมดู
เขาไปพักหนึ่งข่อยบ่ฮู้ว่าข่อยเว้าอีหยัง
เค็มมาสั้นพี่หน่อยก็ว่า
อืม
วิธีการแก้
เลยบ่หมาน ถือเลขถูกหวย
ใส่น้ำตาลกับ
ทำไงใช่ใส่น้ำตาลนิดนึง
ใส่น้ำตาลกับอ่ามะนาวนิดนึงจบ
ก้มไปก้ม สูนั่ง
ใช่
ก้มแต่
หายเลย
สามโตตรงสามโตโตด
เดี๋ยวจะแก้ให้น้ำตาลนิด
ก้มถือเลขดี
น้ำตาลสักช้อนได้
ตำใหม่ใช่ไหม
ยกมาแก้ไหม
ข่อยสิพาไปเขาไป
ไม่เอาข้าวปุ้นใส่นิดนึงก็ได้จับหนึ่ง
โทษโทษโทษนะคะ
บอกว่ามันมัน
เอาพี่เอาไป
อ่ะครับ เมื่อกี้ไปเติมเส้นมาครับ
ฉันกินเผ็ดบ่ได้เออกินเงิน
พูดอย่างไรพูดนั่นจ้องอยู่ใต้ลงเลย
ก็ยังเป็นกรดไหลย้อนอยู่บ่
เมื่อกี้ไปเติม
ว่าค่ะ
อ่ะนี่มือกล้อง
เอา
เห็น
กองกับกองตามกัน
ไม่ใช่เซียนน่ะนะเราว่าย่ามเราแสบท้องแสบบักโหนกอะนะเราว่าเรากิน
เมื่อกี้ไปเติมเส้นมาอีกครับ
บัวหิมะ
เติมมะนาวเติมน้ำตาล
ฝานกินทีละน้อยตอน
ใช่มันก็จะแก้
ตอนที่มันปวดแสบปวดร้อนแกบอกว่า
แก้ความเค็มได้เนาะ
แกฝานกินมันมีแห้งแล้วว่าแต่ว่ามันกับโอ้โหนะว่าไหวมันจะเหมือนกันบ่
ค่ะ ดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะเลย
อืม อร่อยเลย
แต่ละคนเล่น YouTube นี่สิได้เงินน่ะเด้น่ะ YouTube ก็สิได้เงินล่ะ
อืมอืมจานตุกตับอ่าก็เป็น creator เหมือนกัน
อย่าตามไปติดติด อย่าตามไปติดติด
อืมกรอบมาก
เพิ่งได้ประมาณสองชั่วโมง
เนาะ
เขาเอากี่ชั่วโมงอะ พันใช่ไหม
อ่าสามพันของผมสองพันกว่าชั่วโมง
สามพันชั่วโมง สามพันชั่วโมงข่อยเขาก็ได้หาสองชั่วโมงถึงห้าชั่วโมง ข่อยบ่เล่นให้ข่อยบ่เล่น YouTube
อืมอร่อย
เดี๋ยวตามไปที่หลัง
ตักใหม่
อร่อยไหม
อร่อย นั่นน่ะสับ
อีหยัง คือเป็นตาแซ่บแท้
ก็กินหลายคน
เอาที่ละจัง
นั่งท้วงอยู่หันบ่แซ่บ
มาแต่แม่ไปนั่งฟังพูดก็ได้จาน
บ่เอาไปแหมเอาไปทั้งคุณทั้งยายไป
มาเอาจานจานมานั่ง
ไม่ต้องไปกินต้องกินข้าวมาอีกอิ่ม
อ่ะอ่ะเอาไหมนี่ส้มผักกินไหมจาน
นั่งท้วงอยู่หัน
นี่เด้อนี่
อืม
บ่แซ่บเด้บ่มันบ่ได้ซีมเพิ่นเด้
บริจาคข่อยมีหน้าที่บริจาคไม่ใช่ก็ไปขายของให้เจ้าเด้
กินเป็นแต่แซ่บเนาะ เอากล่องใส่จากของเฮาแนมเห็นเพิ่นตั้งนี่ได้บานกินแบบเป็นตาแซ่บอ่ะ หายแล้วใช่ไหมนี่
อะไรฮะ
ความ
ความป่วย
ความเค็ม
อือหือ
หายแล้ว
โอ้ย จะถามอีหยังดอกเนาะ
เพราะว่าแก้ไขได้
เออข้อยก็ถามอยู่ว่าอีหยังเนาะหาย
อืมอร่อย
เส้น อร่อยไหมครับ
อร่อยใช่ไหม แสดงเอาสูรสลงไปอีกไง
อร่อยจริงค่ะ
ครับ บอก เอฟ ซี นะ
น่ะ
เอฟ ซี ผู้บ่าวเสด็จนะ
หลงรักเธอเขาแล้ว
ผู้เบาอีหยังก็บ่ทอง
เสด็จเฮ
ไปบ่หยัง
วัย
จัก
มาค่ะ
รุ่นเหมือนกันเฮานี่
ผู้สาวสมานาแฮปอยู่นี่นะคะ
แต่มันแห้ง
สนั่นจังหวัด
ก็ได้ภาพบอกคำ
หัวใจเบาเนาะ
อืม ครับมีคนหนึ่งมาบอกคำว่า
เอาเพื่อนแววจะคือว่ากินจ้ะนี่ฮะ
บ่อยากขอนะคำว่าบ่อยากขอแล้วบ่อยากปรารถนา บ่ปรารถนาขอตัวใดดิ จำบ่ได้
เดี๋ยวเอาหอยไม้พี่บำรุงหลายหลาย
อืมโอ้ขอบคุณหลายๆที่รู้ใจ
ข้ามเบิ่งมื้อเช้ามันบ่มี
ว่าจะโทรบอกอาจารย์อาคมรองอาคมว่า
คือโหคือหอ
ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
เรื่องนี้
ซ่องไอเล็กกันเนาะ
อืม
แล้วก็บ่บอก
อืม
อืมอร่อย
แซ่บใช่ไหมอืมอืม
เล็กก็บ่กล้าแจกซองเนาะเล็กน้อย
ต้องแซ่บ
น้องก็บ่ได้แจก
อืม
อ้าว
อาคมก็บ่เฮ็ดหยังค่ะ ผู้อันนั้นโทรมาแล้ว
อืม
ผู้อะไรนะดาโลดโทรมาแล้ว
เออก็เพิ่นลงให้แล้วแม่
อ่ะ มาอร่อยต่อครับ
เหนียวบ่มื้อนี้
หึ
เหนียวบ่ มา
มาแม่มากินตามมะโหมาแม่
นี่นี่ให้มันเห็น เอาไม่ชัด
มาเลย
เพราะว่าเจอแสง
ย้อนแสง
อ่ารอดมาทางนี้ ใช่พี่วัน
โอ้ย
อ่ะพี่วัน
เดี๋ยวทอดไว้อยู่บ่
วัดที่แม่
อันนี้ดิ เห็นไหม
วัดตั้งไปวัน
อืม
โอ้ชัดแจ๋วเลย
สามสิบปัง
เห็นค่ะ
ถูกจุดถูก เมื่อวานนี่ก็สามตัวตรงสามตัวตรง
ไปฮอดวัดเลยบ่
ใช่ค่อยไป คนที่พาไปไม่ถูก
อืม อืม
คนคน
อือหือ
ช่วง ช่วงที่เขาถูกตัวตรงโตโต๊ดบนล่าง
อืม
แล้วก็มีซื้อห้าบาทซื้อสิบบาทนะ
จะเป็นมือกล้องให้ ออกผู้บ่าวเสด็จเฮิบ
แต่ท่านเด้อ
โอ้ยคือได้หลายค่ะ
อร่อยค่ะอร่อยจริงๆส้มตำ
ก็ให้อยากนำ
เอาอร่อยจริง
อ่ะ จานมาชิมหน่อย
เอาเลยยายเขาท้องเสียเขาก็กินไปให้เขาท้องเสียไป
อ๋อ แม่
คุยได้นะครับ ร้านพี่วันนี่อยู่ที่
อ้าว
โรงอาหารวิไลอาชีวะ ศึกษาอุบลราชธานี ขายอะไรครับขายน้ำเนาะ
แซ่บหลาย
ขายน้ำค่ะ ขายน้ำล็อกที่สิบที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลนะคะ เชิญ
นะมาป้าแววมานั่งก่อน
แววน้ำหวานอร่อย
มาชิมแววน้ำหวานชื่อร้านนะครับ อ๋อนี่มามาชิมก่อนป้าแวว
โอ้ย
เราติดธุรกิจ
ยายกินเผ็ดไม่ได้คุณยายกินเผ็ดไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้วันละ
อันนี้
ให้วันละพา
ฟันไม่มี <laughs> อยากอายเขา
คุยกับ เอฟ ซี ผู้บ่าวอาจารย์ด้วย
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ผู้บ่าวสเดิบเฮิร์บวันนี้ผู้บ่าวสเดิบเฮิร์บพามากินตำบักหุ่งนะคะ
ส้มตำบักหุ่งร้านปะเตี้ย
ตำบักหุ่งใส่กระปุ่น
ร้านเดียวในอาชีวะค่ะ
คนหนึ่งบ่มีเขียวกินบ่กินแบบเขียวของมึงโอ๊ย
อร่อยนะคะ เชิญ เชิญได้ที่อยาก อยากอร่อยเชิญได้ที่วิทยาลัยอาชีวะค่ะ
ไปแล้วบอก เอาอะไร
เอ้า ไม่ไงอันนี้
นี่ผักกระเฉด
กันกินเก่งแท้
อันนี้
บัดนี้เด้อบัดนี้
อันนั้น
สินั่งอยู่นี่โดนบ่
โอ้โหคือกันแล้ว
อันนี้ผัก
ถ้านั่งโดน
แต่มู
ผักส้มส้มอหย่าง
สิเฮ็ดอันนึงมาให้
ผักดอง
อะไร
ถ้านั่ง
กิมจิ
ผักดอง
อยู่โดนสิเฮ็ดอันนึงมาให้ดม
กิมจิ
เนี่ย
สิลวกเนื้อ
ผลดีต่อท้อง
เออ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 โอ้ยแทนที่สิเฮ็ดโดนละเอื้อย
เอาก็มาถามซะก่อนเห็นว่าหนูอิ่มแล้วว่าซั่น
หนูอิ่มมาแล้วแต่ว่าถ้าพี่ทำหนูก็จะกิน
เสียดยังก่อน
เนื้ออยู่ในถังนั่น
เนี่ยลวก
โอ
เห็นว่าอีอีอีเวนหนูกินมาแล้วหนูอิ่มมาแล้วเห็นว่า
้
ก็อิ่มมาอีหลีบ่ได้เว้าเล่นแต่ว่ากินอีกได้อยู่
เออ
คุยกับ เอฟ ซี นะครับพี่วัน
เพราะหนูบอกแล้วว่าหนูจะไม่ลดหุ่น แต่เมื่อกี้มันเป็นส้มตำมันก็ไม่เล่าร้อนเท่าเนื้อเด้อ ป้าแววสลัดอีกไหม กินได้อีกไหม
ขนมจีนเหนียวค่ะ
ยาย
เหนียวมาก เขาเรียกว่าตำ
ตำซั่ว
ตำซั่ว
ครับส่วน
ขนมจีนใส่
ไม่มีดีเลย
ตำบักหุ่งตำซั่วค่ะ เขาเรียกตำซั่ว
ยายเอาสลัดอีกไหมหนูจะเอามาให้
อยู่ไหนคะ
สลัดเอาอีกไหม
อยู่ไสนะ
อยู่บ้านอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ยบอบอไม่เอาค่ะไม่เอา
ไม่อยู่นี่นี่ อยู่ใกล้ๆเนี่ยเอาไหม
อืม
ไม่ไกลมาก อยู่ห้องลูกเสือเอาไหม โอเค
พอแล้วค่ะ
เขาว่าถ้าไม่อยากท้องเสียนี่
ขออภัยเราให้เพื่อนกิน
กินเปลือกมะนาว ใช่ไหม
แปลกเนาะ ถ้าท้องเสียไปแล้วล่ะ ไม่เป็นไร
ก็เดี๋ยวก็หาย ค่อยมากินใหม่ เสียงโทรศัพท์
สัญญาณอะไร ระดับชาติ สัญญาณแจ้งเตือน
แมน โปรดอย่าตื่นตระหนกตกลง
ทดสอบแจ้งเตือนไม่ใช่สถานการณ์จริง
พี่หลี
ป
ได้รับทุกคนไหม
พ
แมนทุกคนเลย
ทดสอบแจ้งเตือนระดับประเทศ
จะมีใครอะไร
ไม่รู้
Nationwide Test วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันยี่สิบหกสิบสี่
อุ๊ยน่ากลัวมาก
แจ้งเตือนระดับประเทศ
นาฬิกาทดสอบแจ้งเตือนภัยไม่ใช่สถานการณ์จริงจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
อะไรอ่ะ
ปภ
ก็จะดังทุก
เขาเก่งการแจ้ง
โปรดอย่าตื่น
โทรศัพท์
เตือนระดับประเทศเลยนะ
ตระหนก This is a test message from Department of Disaster
เมื่อกี้ได้รับทุกคนเลย
แต่เมื่อวานเมื่อวันก่อนแล้วค่ะ
Prevention and Mitigation
คืออะไร
D D P M Not real situation
บ่ายสองโมงตรง
ก็มีการแจ้งเตือนครับ
Action Required D D P M.
บอกยังเจ็บ
เมื่อกี้เมื่อกี้แจ้งเตือนก็เลย
บอกเรื่องเสือดำ
ย้อนมันมีตัวเดียวเหรอก็เลยขามันสั้น
โอ้ย
อ่ะครับ กลับมาที่เดิมครับนี่ ขอยาวคลิปยาว
เลือดตูดแหม
ต่อตอนที่สาม
อืม
อี พี สาม อ้าวเราได้ชั่วโมงเบิ่งเราได้เงินเด้แล้ว พอยังเฮ็ดไปเฮ็ดมาเดือนสองเดือนเนี่ยแปดร้อยได้เจ๊
ได้ทอดไว้อยู่บ่ล่ะพี่หน่อย
ตกใจระบบสัญญาณเตือนบ่ยัง
เกิดอาเพศยังนะเพื่อนนะ อันมันไม่ได้เป็นอาเพศดอก
ก็ไม่ตื่นตระหนก
อร่อย
พอพอ
ปอปออืม
พอพ่อ
อร่อยมากครับ
อย่าลืมไปติดตามแล้วก็เปิดแจ้งเตือนทุกระบบ
อ่ะ มาได้ครับที่ร้าน
ก็แสดงว่า ไลน์ Messenger
ของพี่วันป้าแวว
Facebook
อาจารย์หน่อย ส้มตำป้าเตี้ยที่โรงอาหารวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
ครับ
ผมมี